ใครใช้ Google Chrome แล้วมีปัญหาแท็บเยอะจนงงนะครับ หรือกดนู่นกดนี่ไม่เจอทำให้เสียเวลาทำงานมากๆนะครับ วันนี้ผมมี สิบ คีย์ลัดที่จะมาแชร์ให้ทุกคนทำงานได้สบายยิ่งขึ้นครับ มาครับ แทนที่เราจะเปิดแท็บใหม่ด้วยการกดเครื่องหมายบวกนะครับ เพียงแค่กด Command T นะครับ เราก็จะได้แท็บใหม่แล้ว เวลาที่แท็บเยอะจนลายตานะครับ เพียงแค่กด Command W นะครับ เพื่อปิดแท็บปัจจุบัน ถ้าเผลอปิดแท็บสำคัญไปไม่ต้องตกใจนะครับ เพียงแค่กด Command Shift T เราก็จะได้แท็บเก่ากลับมาแล้วครับ อยากสลับแท็บใช้ไปมานะครับ เพียงแค่กด Command Option และลูกศรซ้ายขวา ถ้าหาคีย์เวิร์ดไม่เจอก็กด Command F และพิมพ์คีย์เวิร์ดที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็เจอแล้วครับ เน็ตหลุด เน็ตค้าง หรือหน้าเว็บโหลดไม่ขึ้น เพียงแค่กด Command R ก็ refresh ใหม่ได้ทันทีเลย ถ้าจะเปิดเว็บใหม่ กด Command L แล้วพิมพ์ ยู อาร์ แอล ได้เลย เว็บไหนที่เข้าบ่อยๆ กด Command D เพื่อ bookmark ไว้ได้เลยครับจำไม่ได้ว่าเคยเข้าหน้าไหนไว้นะครับ เพียงแค่กด Command Y เพื่อดูประวัติเข้าชมของเราได้ง่ายๆเลย สุดท้ายนะครับ ถ้าอยากดูหน้าเว็บแบบเต็มจอนะครับ เพียงแค่กด Command Control F นะครับ เพียงเท่านี้ง่ายๆเลยครับ อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้แล้วลองไปใช้ตามกันดูนะครับสำหรับคอนเทนต์ต่อไปอยากให้เรามาแชร์ trick อะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ